วัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำชื่อแท็กว่า เอ่อคริสต์มาสสกุชชี่แท็กนะคะ ก็มีทั้งหมด เอ่อ ห้าข้อพอเนาะห้าข้อ พับทำไมเออ ก็ไม่รู้ ก็มีทั้งหมดห้าข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะสกุชชี่ที่เหมาะกับการเป็นของขวัญ นี่ แล้วก็นี่เหมือนเดิมเลย ก็เป็นตัวนี้นะคะ ข้อที่สองนะคะสกุชสีสกุชชี่ที่เหมาะ ก็กับวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวนะ ข้อที่สามเลือกสีแดงสีขาวแล้วก็สีเขียว สีเขียวนะคะเขาเลือกเป็นตัวนี้ สีขาวเขาเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ส่วนสีแดงนี่สิ เออสีแดงแล้วฉันจะไปหาอยู่ที่ไหนเป็นนึงนะคะ โอเคค่ะ หาเจอแล้วสีแดงนะคะ ก็จะเป็น sprinkle นี่นะคะ ค่ะข้อที่สี่เลยนะคะ ก็เลือกชื่อตัวอักษรมา M Y Y นะคะ M นะคะก็จะเป็น melon bun U ไม่มีของข้ามตัว I นะคะ ก็จะเป็น ice cream Y นะคะจะเป็น yellow จโมกุเดทามะ ข้อที่ห้านะคะ เอ่อสกุชชี่ที่เหมาะกับการเอาไปห้อย เออตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะพวกนี้เหมาะหมดเลยนะ โอเคค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็ตัวนี้นะคะหกโมงกว่าแล้ว คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ channel ด้วยนะคะ ที่บอกไว้ว่าถ้าแปดสิบ sub จะมาจัดกิจกรรม แต่ว่าไม่ใช่การแจกของนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ channel เราเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ เจ็ดสิบเจ็ด sub วันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนแล้ว